สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ใน เหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ รุ่นคงกระพันพันล้านนะครับ ก็กล่องมาในลักษณะแบบนี้ผมซื้อลุ้นเนื้อมานะครับ เหรียญนี้ผมไปลุ้นมา350 บาทนะครับ350 บาทนี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อ 3K พื้นเงินนะครับ 3K พื้นเงินรายการที่90นะครับรายการที่90ยังไม่ได้แกะซีลนะครับเราจะมาแกะกันเลย โอ้โหแกะยากนะครับแกะยากขออนุญาตสักครู่ นะครับ สำหรับท่านใด จะ เช่าเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับขออนุญาตแกะก่อนนะ เสียงรถก็จะดังเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับ ใครอยากจะมาแบ่งมีอยู่เหรียญเดียวเหรียญนี้นะครับก็คือในคลิปนี้เลยนะครับบวกไป100 เดียว ก็เป็น450นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับแทบจะไม่ต้องส่องกันเลยนะครับนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับหมุนตัว เหรียญค่อนข้างจะหนานะครับเหรียญค่อนข้างจะหนา นะครับ 3K รายการที่90นะครับด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์เยอะแยะมากมาย นะครับปี63นะครับก็จะมีรูปเสือนะครับ อักขระยันต์นะครับนี่ครับ450นะครับถ้าใครจะแบ่งก็มีเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับอยากจะให้เพื่อนๆดูความคมชัดนะครับนี่คือเสือ นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ สวยไม่สวยดูกันเอาเอง นะครับ พ่นทรายนะครับพ่นทรายพ่นทราย ทั้งเหรียญ นะครับด้านข้างก็พ่นนะครับนี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับตอกชื่อรุ่นนะครับ คงกระพันพันล้านนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้ง นี่นะครับ เลขโค้ด308นะครับ308สวยครับดูเสือครับ อักขระยันครับ ถือว่ารุ่นนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงาม นะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับก็450 บาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียว นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบ นะครับการรีวิวเป็นเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ